เด็ด
สวัสดีค่ะและนี่คือรายการอลหม่านจานใหม่เด็ดเด็ดค่ะ
ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยตู้เย็นบีสโป๊กจากซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมัลติแคร์และ วิกโซโกค่ะ
อ่าอ้าวว่ายังไงครับสองหนุ่มวันนี้
สวัสดีค่ะ
ทำไมถึงกล้าบุกมาถึงตรงนี้เพราะอะไร
ครับ สวัสดีสวัสดีครับผม
แนะนำตัวเลย
โห ปีเตอร์แพนทัศพลนะครับผม
วันนี้ อ่าปีเตอร์แพนทัศพล
ขอมาเป็นแขกรับเชิญมากับ
อ่ะ
ผมฟลุกณทัศน์ครับ วันนี้ก็มาเป็นลูกมือช่วยทำอาหารแล้วกันฮะ
อ่า
ไม่ไม่ได้เป็นลูกมือจ้ะวันนี้เธอสองคนมาเธอต้องทำให้พี่กิน
เออ อ่ะเดี๋ยว
เอาจริงเหรอครับ
ไม่ใช่แบบมาต้องมานั่งคุกกันนู้นเธอต้องทำสั่งอะไรวันนี้จะทำอะไร
วัน
อ๋อ
วันนี้จะทำอะไร
วันนี้ทำอะไรพี่ฟุก
วันนี้ตั้งใจจะมาทำต้มยำน้ำข้นให้พี่ไก่กับพี่ธงครับ
อาจก่อนจะทำอะไรให้กินตอนนี้มีงานมีอะไรบ้างตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้นะครับผมก็มีถ่ายทำซีรีส์อยู่นะครับชื่อเรื่อง Reset ครับการเกิดใหม่ของดวงดาวนะฮะ
ฮะ
คาดว่าจะน่าจะได้ดูกันภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่แหละครับ
อ๋อค่ะฮะ
เป็นซีรีส์วาย
เป็นซีรีส์วายด้วยครับ
ซีรีส์
ว้าย
แล้วก็
วาย
วายวายวายเลยนะคะ
วายวาย
อืมแล้ว
ครับผม
อ่ะ
ครับของผมก็เป็นซีรีส์วายเหมือนกันครับ
ลองฟุก
ก็มี สอง เรื่องก็คือ Make a Wish ภารกิจในเทวดากับทำนองในทาราครับ เป็นซีรีส์ครับ
ซี
เป็น
อันนี้
รีส์
เป็นซี
ซีรี
ซีรีส์
รีส์เหมือน
ส์
ครับผม
กันเลยนะคะ
นะเราคงได้ดูเพราะตอนนี้
วายทั้งคู่
ซีรีส์ก็ดังเหลือเกิน
ใช
ดังมากเลย
นะใครๆก็อยากเล่นซีรีส์
่
เราสองคนจิ้นกันไหมครับเนี่ย
เอาไหมครับ
ทำเป็นเล่นไปพี่ธงวันนี้แต่งแต่งตัวแบบ
ถ้าเราเล่นวายเนี่ยวายวอดเลยนะคะไม่ใช่วายธรรมดา
ไม่ได้วายมาวายวอ
วายวอดเลยค่ะแต่ก่อนจะเล่นวายกันมาทำอะไรอะไรอร่อยให้เรากินก่อนดี
อ่
ได้เลยครับผม
กว่า มาในตู้เย็นที่เตรียมเอาไว้ที่คุณเตรียมมา
า
ก่อนก่อนทำข้าวให้ใส่ผ้ากันเปื้อนก่อน
อ่
ได้ครับ
ใส่เลยไม่ต้องถอดเสื้อก่อนดีครับพี่ไก่
า ไม่ต้องถอดเลยใส่ไปเลย
เหรอ
ได้นะครับ
ที่จะให้ถอดอ่ะ
คือมันต้องแกะใช่ไหม
พี่ต้องเอาเอากรรไกรตัดเลยค่ะ
ไอ้ตัดแล้วค่ะพี่ไก่ส่งส่งให้หนูปรุง
ตัดแล้วนะคะ
นี่ครับ
อ่า
ให้น้องผสมเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวพี่ตักให้อ่าคุณจะผสมบอก
ได้ครับ
พี่
พอไม่พอนะ
พี่ไก่หนูจับตาอยู่อยู่นะห้ามห้ามช่วยน้อง
อ่า
โอ้น่าจะน่าจะได้อยู่นะฮะอันนี้
นะคะ ให้น้องให้น้องผสมเอง
อ่าแล้วก็ผสมไป
ได้ครับ
อยากจะกินรสมือน้อง
อันนี้ผสมกับอะไรบ้างเนี่ย
และสิ่งที่น้องๆสองคนเราจะต้องทำก็คือ เมนูต้มยำทะเลน้ำข้นละครับผมอ้าวไม่รู้ว่าหน้าตาจะว่าเป็นอย่างไร เราไปลุ้นกันต่อดีกว่าเบรกหน้าครับผม เด็ด
เท่าที่พี่รู้มานะแพนพี่ว่าเราต้อง
เออ
ครับ
อ่ะเห็ดเนี่ยมันไม่น่ามันจะต้องหั่น
เดี๋ยวผมตั้งหม้อเดี๋ยวผมตั้งหม้ออ่าโอเค
เฮ้ยแพนตั้งหม้อเดี๋ยวพี่หั่นเออ
งานหม้อแผนมันถนัดนะ
เออ
เอาละครับแล้วก็ตั้งหม้อกันแล้วแล้วมาดูของที่น้องๆเอามาดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง เอ้านี่ไงวัตถุดิบเพียบเลย เอ้าพร้อมแล้วก็ลุยต่อเลยครับ
อ้าวอันนี้เล็กไปไหมฮะอ๋อ
คือรีบทำรีบกลับ เธออยากจะทำให้ฉันกินกันแค่ถ้วยเดียวหรือจะทำให้กินทั้งหมู่บ้านก็แล้วแต่
เออ เปิด
นะ
อ๋อ
แก๊สให้
สำหรับวัยรุ่นนะคนรุ่นใหม่ทำกับข้าวอย่างไรทำให้เป็น กูว่าแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปิดปิดแค่ก่อนค่ะ พี่ว่าเราย้ายมาทำเตาไฟฟ้า พี่อาจารย์
ลมแรงมาก
เรา เราย้ายมาทำเตาไฟฟ้า
เห็นด้วยครับเห็นด้วย
มาเนี่ยมาเนี่ย
ไฟแรงจริงๆครับครัวนี้ละจนต้องย้ายเตาหนีละแม่นี่มันเมนูทะเลเดือดหรือเปล่าครับเนี่ยอดีนะที่พี่ไก่ไม่กลัวไฟ
โอเค กลับมาไฟฟ้าเถอะ พี่ไก่ไวมาก ขอบคุณมาก
มะนาว
มะนาวอ่า
เมื่อกี้แทนที่เราจะได้ทำกับข้าวเสร็จได้ทำหน้าใหม่แล้ว
อะไรอ่ะคุณอันนี้คุณน้อยอีกอันหนึ่งนี่คุณจะทำอะไร
ขอบคุณครับ
ช่วยกัน
กันไป
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับพี่ธง
หนูคิดว่าเรียกอะไรหนูคิดว่าเรียกว่าอะไร
ค่ะ
ขิง
ไม่ใช่ขิง
ผ่าครับ
ค่ะครับเราช่วยช่วยกัน
จะรอดไหม
เด็กรุ่นใหม่พี่ไก่ดูซิว่ารุ่นใหม่เขาทำกับข้าวยังไง
เออ
อันนี้ปกติผมใส่เข้าไปทั้งอันอย่างนี้เลย
เอาก็ใส่เลยอยากใส่ใส่ไปเลย
ก็แล้วแต่เธอ
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ก็แล้วแต่เธอ
แล้วต้องหั่นยังไงทีเนี้ย
ใจคอทำด้วยอะไรจะใส่ทั้งอย่างนั้น
ผมทำเป็นสเต็กนะ
แม่ก็ดีนะที่ทักทันละมาอย่างนั้นต้มยำนี้ปลากระพงอันลงไปทั้งชิ้นแน่พ่อเอ้ยหั่นเถอะนะ
ต้องปรุงน้ำยำไว้ก่อน
ครับ อ๋
อ๋อ
นะฮะ
ครับ
อ
ก็คือต้องใช้น้ำปลาใช้มะนาวใช้อะไรพวกนี้ปรุงเอาไว้ในนี้กับกับน้ำพริกเผา
ครับ
จริงๆปลาหมึกมันก็ อ๋อ เดี๋ยวเราต้องหั่นเป็นแว่นๆเนาะ
หั่นยังไงก็ได้อยากหั่นหั่นไปเลย
เป็นแว่นๆแต่ว่าไม่ต้องไม่ต้องเล็กมากนะเพราะเดี๋ยวมันต้มมันหดอีก
แว่นๆอ่า โอเค นี่เขารู้จริง ไม่ทันใจ ไม่ทันใจ อะไรครับ
ใจคอใส่หมดเลยเหรอใบมะกรูดเนี่ย
อันนี้ต้องใส่ไหม
ใช่แต่ไม่ต้องใส่ก้าน
มันจะ
อ๋อ
นี่จะเต็มหม้ออยู่นะเฉพาะใบมะกรูด
มันจะได้หอมๆไง
มันจะได้หอมๆไง
เออ
พี่ตรงลง
เอาใส่ไป
อ๋อ
เดี๋ยว
รู้รู้ไหมว่าต้มยำเนี่ยเขาทำอะไรทำยังไงใส่อะไรบ้างเครื่อง
อ่ะ
ใส่พริกครับใส่น้ำพริกเผา
ต้มยำ นี่คะวันนี้นะคะเราก็มีน้ำพริกเผาไทยสูตรผสมต้มยำตาแม่ประนอมค่ะ
เอามาเปิดมาปรุงรสไปเอาใครจะหั่นใครจะปรุงรสมา
อ่ะพี่พี่แม่ไปปรุงเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ทำกุ้ง
ผมเรียบร้อยแล้ว
คุณปรุงรส
เอ่อ
พี่ไก่หนูจับตาอยู่อยู่นะห้ามห้ามช่วยน้อง
อ่า
โอ้
นะคะ
น่าจะ น่าจะได้อยู่นะฮะอันนี้
ให้น้องให้น้องผสมเอง
อ่าแล้วก็ผสมไป
ได้ครับ
น้องอยากให้เห็นว่าตอนนี้
ก็แล้วแต่ปรุงรสคุณดู
วาย
ตะไคร้ใบมะกรูดเขียวปัดแล้วนะคะ ออกแนวเขียวนะคะเรากำลังจะทำน้ำชาเขียวหรือเปล่า
ใส่นิดนึงนะครับพี่
เอ้ยเราต้องใส่อะไรต่อมาแพน
อ่า สัตว์ไม่ใส่ลงไปอ่ะ
เอาใส่ใส่เห็ดก่อนใส่เห็ด
เออ
อ่ะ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 ถูกต้องถูกต้อง
อ่าใส่เห็ดไปแล้วมันจะได้เละพอๆกัน
ชิมด้วย เขาให้ชิมไม่ได้ให้ดม
ชิมได้ชิมได้มันกินได้มันกินได้
ปีเตอร์แพนแกน่ะ
อันนี้ใส่ได้เลยไหมครับอ๋อใส่นู่นใช่ไหม
อันนี้ใส่ไปที่นู่น
เธอ
ครับ
อาถามครั้งหนึ่งใส่พริกกับหอมแดงตอนไหน
หอมแดงใส่ใส่ใส่เหมือนใส่พร้อมๆกับพริกป่ะ
ใส่ไปเลยใช่
นี่ไงพี่อยู่นี่แล้ว
อ่า
เอาอยู่ได้แล้วนี่แล้วมะเขือ
เอา
โอ้เอามะเขือเทศใส่เลยนะครับ
เทศมะเขือเทศ
เฮ้ยปรุงเลยเฮ้ย
ใส่น้ำปรุง ปรุงรสแล้วเนื้อสัตว์ไม่ต้องใส่
คุณจะใส่เนื้อสัตว์ก่อนที่แล้วก็ปรุงรส
ใส่ได้ใส่ก่อนใช่ไหม
เอา
อ่ะอ่ะ
เอาเทออก
ยังไม่
ไม่
เอา
ต้องเท
ได้
ไม่ได้แล้ว
ใส่เลย
อ่ะใส่หอมแดงมันใส่เถอะ
น้ำเดือดยังน้ำเดือดน้ำต้องเดือดก่อน
ได้แหละใส่หอมแดงเถอะ
เอา นั่นแหละน้ำน้ำข้นก็ใส่นมจะไปเอา อุ้ยว่าแต่ไม่ช่วยแล้วเนี่ยทนไม่ได้
เอาใส่ปลาก่อนแล้วกัน
ทำเป็นเล่นสีมันดูดีอยู่นะ
เธอเลือกจะใส่อะไรก่อนแล้วแต่เธอนะ
เอออย่าไปคนนะเดี๋ยวเหม็นข้าว
ปลาโอเคครับ
เอาปลาหมึกใส่
ปลาแล้วปลาหมึกใส่
จะเดือดแล้วใส่ได้เลยใส่ได้เลย
เออ
ใส่ได้เลย
อ่า
เอ อ
กุ้งกุ้งสุดท้ายกุ้งสุดท้ายอันนี้ผมเซียนกุ้ง
อ่าอ่าอ่า
ทำเป็นรู้ดี ไอ้ตัวนั้นทำเป็นรู้ดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังเยอะ
แล้วแต่เขาเลย
อันนี้นี่ใส่ที่เหลือด้วยใส่ที่เหลือด้วย
ใส่เลยเอาเอาใส่ไปอยากใส่ใส่ไป
ไม่ต้องรอให้เดือดกันละใส่ไปรัดเลย รู้จักกันจากเรื่องอะไรอ่ะ
ครั้งแรกเลยนะครับเป็นเป็นละครใช่ครับละคร
เป็นเพื่อนสนิทเพื่อนซีกันได้ยังไง
ละคร
วัยแสบสแลกขาดโครงการสอง
ใช่ครับ
โครงการสองก็เลยสนิทกันมาหกปีแล้ว
ประมาณห้าหกปี ใช่ครับครับ
อ่าลองชิมซิ แล้วเป็นยังไง
ก็ผมว่ามันยังมันยัง
เออ
แล้วแต่เธอ
อย่าขาดอะไร
มันยังดูไม่อ่าเป็นยังไง แซ่บ
หนูได้กลิ่นเปรี้ยวไหม
เป็นอะไรอ่ะ
ได้กลิ่นไม่รู้พี่ไม่ได้กินอะไรเลย
หรือกลิ่นมะนาวที่มันหั่นวะ
ถูกต้องครับ
ตรงนี้
มันคือกลิ่นเปรี้ยว
เหรอ
แล้วรสชาติเป็นไง
มันเปรี้ยวนำครับตอนเนี้ย แล้วมันขาดความนัว
ใส่ความนัวอันนี้นัวใส่อะไร
มาคำว่าก็ใส่อะไร
ต้องใส่น้ำพริกเผาเพิ่มอีกนิดนึงเพราะเมื่อกี้เราใส่น้ำไปเยอะ
นัวนัว ตอนแรกเมื่อกี้ผมปรุงผมนึกว่าจะแบบ
พี่ว่าใส่น้ำปลาอีกนิด
เค็ม
อยู่
หนึ่งไหม
เค็มแล้วนะแต่ว่าแต่ว่า
ที่คุณคุณปรุงเองอะแหละ
มันไม่เค็มอ่ะ
ผมว่ามันต้องใส่นมเพิ่มไหมใส่เลยนะฮะ
พี่ไก่ขาเคล็ดลับต้มยำในแบบฉบับของพี่ไก่อะ
ค่ะ โอ้ยพี่ไก่ไม่ทำมั่วๆอย่างนี้หรอกค่ะถ้าต้มยำของพี่ไก่นะคะก็จะใส่ตั้งน้ำให้เดือด
ต้องใส่อะไรบ้างคะ
อ๋อโอเค
ก่อน แล้วก็ใส่เครื่องอย่างเช่นใส่ข่า ใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดลงไปก่อน
ว่าพอแล้วแหละไฟ
อืม
พอออกกลิ่นปุ๊บเราก็ค่อยใส่เนื้อสัตว์ลงไป มันจะเข้านัวกันเข้าหากันแล้วก็ก็ต้มให้เข้าที่เสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ชิมได้รส
ต้องใส่อะไร
ถ้าต้องการน้ำข้นสมัยก่อนเราจะใส่กะทิแต่สมัยนี้เราใส่นมสด
มะนาว
แล้วเพิ่มความอร่อย
อืม
ตาล
ด้วยน้ำพริกเผาตาแม่ประนอมถ้าน้ำข้นใส่ลงไปแล้วจะปรุงรสได้ดีเยี่ยมยิ่งขึ้นค่ะได้ยังคะ
เปรี้ยวแล้วเหรอ
เออ
จบยัง
อ่ะจบแล้วครับได้แล้วครับพี่โอเคแล้วเหรอ มั่นใจ
แน่ใจนะ โอ้แต่หน้าตาสวยนะแต่รสชาติอะ
หน้าตา
<laughs> เดี๋ยวก็ดูเอาเอง
ใช้ได้อยู่หน้าตาใช้ได้นะอาจจะไม่เต็มร้อยแต่ว่าใช้ได้
เอาละครับเดี๋ยวเราไปชิมกันว่าที่ทำมาให้เราเนี่ยจะเป็นยังไง
ครับ
และก่อนจะไปชิมนะคะต้มยำสูตรเด็ดวันนี้นะคะช่วงนี้สนับสนุนโดยน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอม
ค่ะ
ไลฟ์ลีและทิพยประกันภัยค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาเล่ามาสิ
ครับ
ยังไงภูมิใจไหมกับเมนูของเราวันนี้
ครับ
เออ
โอ้โห
รู้สึกภูมิใจนะครับพอเห็นหน้าตาแล้ว
ดูดีกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยค่รับ
ใช
เอาอย่างนี้ พี่ให้สองคนชิมก่อนแล้ววิจารณ์แล้วเดี๋ยวพี่กับพี่ตรงๆชิมครับอ่า
อันนี้ อันนี้ชิมอันนี้ก่อนอ่าก่อนที่เราจะไปนมอื่นๆนะ
เออ
ได้ ปลาปลาน่ากินมากเลยคนหั่นน่าจะเก่ง
นี่โอ้โหอวยตัวเองละ
เดี๋ยวนะคำแรกคำแรกยังไม่รู้รส
ครับ
อ่าที่ชิมเยอะ
อืมอร่อย อร่อยนะ
อร่อย
ๆจริงเหรอ
ผมว่าแซ่บกำลังดีด้วย
แต่แต่ที่รู้แน่ๆคือสองคนนี้ชิมไปแล้วเขาไม่อีของตัวเองนะเขาคือของเขานะ
เออ เขาคืนเขาได้
แล้วก็แบบสะบัดออกมาว่ามันอร่อยมันใช้ได้
อ่าแสดงว่าเขามั่นใจในสิ่งที่เขาปรุง
อืม
มีตัวช่วยดีด้วย
ใช่
ขอบคุณครับแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราชิมนะ
อ่าเดี๋ยวลองลองชิมดู
ไม่ไม่คาวด้วยที่สำคัญอืมกล่อมดีมากฮะ
อ้าว
อ้าว
เอ้า
ยังไงครับ
หนูว่าเปรี้ยวแล้วอะ
เปรี้ยวแล้ว
เปรี้ยวกำลังดี
มีความเปรี้ยวกำลังดีแต่หนูว่ามันอ่อนเผ็ด
อ่อนเผ็ดอ่อน
อ๋อเหรอครับ
อ่อนเค็ม
รสชาติต้มยำเนี่ยนะคะมันต้องให้เกิดกินเข้าไปปุ๊บแล้วต้องรู้สึกว่ามันคือต้มยำใช่ป่ะต้มยำมันคือความจัดจ้าน
อ๋อ ครับ
ครับ
ต้องเผ็ดต้องเปรี้ยวต้องเค็ม
ต้องแซ่บ
อื
แล้วก็ให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยสว่างสดชื
ม สดชื่น
ใช่
่น
อย่างเงี้ยผมคิดว่าโอเคเลยแต่ว่า
โอเคเลยสำหรับคนไม่กินเผ็ด
ส่วนตัวนะผมอาจจะเติมนม
อ่า
กับ กับมะนาวนิดหนึ่ง
ให้เกิดความเข้ม
มะนาวเปรี้ยวอีก
มัน
ข้น
หน่อย
ความจะเป็นเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวนัวนัวหวานหวานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับกินกับข้าวกำลังอร่อย
เนี่ยเราเราเรา เราลดซดได้แบบแบบไม่ตะขิดตะหวงใจนะ
เรื่อยๆ
ได้
ได้เรื่อยๆแล้วก็หอม
อืม
ถามว่าอร่อยไหมกินได้เลย
โย
นี่อย่างนี้ต้องมอบรางวัลให้แล้ว
น้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณ
นี่นะ
โอ้ยขอบคุณครับ
ครับโอ้โหชอบมากขอบคุณ
เอาไปเลย
อุ๊ยเดี๋ยวก่อนนะ
ครับ
ค่ะเอา
คะหนักมาก
ช่วยกันช่วยกัน
เอาไปใช้ที่บ้านเลยทั้งสองคนไปไปปรุงรสให้อร่อยกับอาหารทุกชนิด
ได้ครับ ครับผม
ตำนานความอร่อยคู่ครัวคนไทยนะคะตัวนี้มอบให้กับน้องไปเลยนะคะเป็นแบบแพ็คเลย
ค่ะ
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณนะครับวันนี้นะคะพี่ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะน้องฟลุ๊กกับน้อง
ครับ
ปีเตอร์
พีเตอร์
ปีเตอร์
แพน
แพนวันนี้ขอบคุณมากนะค
แพนอ่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ะ
นะครับ
ครับ
ขอบคุณ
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 ะ
นะคร
ครับ
ครับ
ับ
เด็ด